สัจธรรมว่างมีครั้งที่ สองร้อยยี่สิบหก เรื่องผันอัตตารู้มีไม่มีไม่ถดถอย ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอขมากรรมไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอยอมรับความผิดบาปไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ไร้จุดเริ่มต้นมามีอวิชชา โลภ โกรธ หลง ความผิดบาป ความผิดพลาด คิดเพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาหยิ่งยโส เอาความคิดเห็นของตนเองเป็นศูนย์กลาง นี่คือจุดที่พวกเราต้องแก้ไขไปในทางที่ดี นี่เป็นแหล่งความทุกข์ที่พวกเราต้องรับ รับโทษ รับกรรมสนอง พวกเราไม่รู้ภาวะเดิมทีของพวกเรา ภาวะเดิมทีของพวกเราแบ่งภาคมาจากหลักสัจธรรมสากล จิตญาณตนนี้คือ มีไม่มีว่างไม่ว่าง มีไม่มีเรียกว่าแยบยลมี ว่างไม่ว่างเรียกว่าความว่างแท้ ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ จำเป็นต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง สภาวะนี้อยู่ข้างในความว่าง ล้วนคือการรู้อย่างแยบยล รูปลักษณ์แยบยล ล้วนคืออัตตาแยบยล ไม่มีการยึดติดสภาวะใดๆทั้งปวง เมื่อพวกเราหาเจอจุดที่สมบูรณ์นี้แล้ว เสียงและรูปลักษณ์ล้วนไม่สามารถทำให้หวั่นไหวและพันธนาการ พวกเราต้องเข้าใจ จิตญาณของพวกเราไม่เกิดไม่ดับตลอดกาล อยู่ในความว่างแท้ ฉันนี้คือฉันที่เป็นชื่อและรูปลักษณ์ ซึ่งพ่อแม่เกิดฉันมา มีฉันพวกเราจึงสามารถจำ ความจำของพวกเราจำชื่อและรูปลักษณ์ สามารถก่อเกิดเหตุปัจจัยผลกรรมสนองมากมาย เกิดบันทึกชะตาชีวิตประวัติเกิดตาย พวกเราต้องเข้าใจถึงลักษณะที่สำคัญของตัวฉันปลอมตัวฉันจริง พระวิสุทธิอาจารย์ นักธรรมอาวุโสทั้งหลาย เป็นตัวแทนของพระวิสุทธิอาจารย์ ถ่ายทอดธรรมให้พวกเรา ถ่ายทอดธรรมไม่อยู่ที่ความมี ลองทำความรู้แจ้งดู รู้แจ้งก็คือมีไม่มี คิดก็คือความมี ดังนั้นพวกเราแสวงธรรมอยู่ในความว่าง ไม่ใช่อยู่ในความมี ความมีไม่มีความนึกคิด ทำไมเธอไม่สบายใจ เพราะเธอไม่ไปรู้แจ้ง เธอก็คิดเท่านั้นเอง คิดรูปลักษณ์ ยิ่งคิดยิ่งมาก รูปลักษณ์ชนรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ตีรูปลักษณ์ กลายเป็นรูปลักษณ์ตาย พวกเราเป็นคนมาถึงโลกอินหยางธาตุห้า มาถึงโลกโลกีวิสัย ทั้งวันจำธาตุวัตถุที่ดี ที่ไม่ดี เสียงและรูปลักษณ์ทั้งปวง ที่จำได้ ที่มองเห็น ที่ได้ยิน ทั้งปวง คือเสียงและวัตถุ เธอจำไม่ถึงจิตใจ จำอีกพันปีหมื่นปี ก็จำได้แค่วัตถุ มันเป็นแค่วิถีผิวนอก เป็นวิถีรูปลักษณ์ของโลกมนุษย์ แล้วทำไมพวกเรามีปัญหามากมาย มีภาวะมากมาย มีความกังวลมากมาย มีความทุกข์มากมาย เหล่านี้เป็นเพราะในความจำของพวกเรามีการยึดติด มีอวิชชา จึงแสดงอารมณ์อาการออกมา พวกเราเติบโตมาจนถึงวันนี้ ความนึกคิดของพวกเราเกิดประโยชน์อยู่ในความว่าง เธอรู้ไหม ความเป็นคนของพวกเราอยู่ในความว่าง เป็นคนอยู่ตรงไหน อยู่ที่อัตตารับรู้เป็นคน เธอทำมาสี่สิบปี ห้าสิบปี ในประสบการณ์ของเธอ ทุกการกระทำ ล้วนประทับตาความทรงจำอยู่ในอัตตารับรู้ เวลาเราทำธุรกรรมก็มีการประทับตา ประทับลายนิ้วมือ เป็นต้น ทำไมต้องประทับตรา ก็คือในความจำของพวกเรามีรอยตราติดอยู่ พวกเราประทับตราอะไร เธอด่าฉัน เธอโกรธฉัน เธอรำคาญฉัน เธอเกลียดฉัน เธอมีตราประทับอยู่ข้างใน ถ้าเธอไม่มีตราประทับอยู่ข้างใน ทำไมเธอปฏิบัติกับฉันเยี่ยงนี้ อีกทั้งที่สำคัญที่สุด ที่น่าสงสารที่สุด อยู่ที่เสียงและรูปลักษณ์ เพราะเสียงและรูปลักษณ์จะไปกระทบถึงรากแห่งความทุกข์ รากแห่งความกังวล ความคิด การกระทำ และความประพฤติ ล้วนเปลี่ยนแปลงปรากฏออกมาจากความจำเข้ามา พวกเราแสวงธรรมหรือรับธรรมะ พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับพวกเราอยู่ในความว่าง ฉันมาแสวงหาสิ่งที่ฉันรู้ เรื่องที่ฉันรู้คือรู้อะไร คือบอกเธอว่ามันคือมีไม่มี ว่างแท้แยบยลมีก็คือจิตญาณของพวกเรา แต่พวกเราไม่ได้เดินทางนี้ ล้วนเดินทางในความมี พวกเราเดินทางสู่รูปลักษณ์ พวกเราไม่ได้เดินทางความว่างแท้แยบยลมี ไม่เดินทางมีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเราเดินผิดทาง จึงต้องทุกข์เสียใจและกลัดกลุ้มอย่างมาก พวกเราไปไตร่ตรองไปพิจารณาดู อนันตกัปมาข้างในความว่าง เรื่องที่อัตตารู้ ไม่เคยออกห่าง ทุกวินาที ทุกนาที ทุกการกระทำ ล้วนคืออัตตารับรู้ ไม่มีอัตตารับรู้ มันก็ไม่มีปัจจัยเกิด ไม่มีญาณว่าง ไม่มีปัจจัยเกิดปัจจัยดับ สรรพสิ่งสรรพเรื่องทั้งปวง เหตุปัจจัยผลกรรมสนองทั้งปวง บันทึกชะตากรรม ประวัติเกิดตายทั้งปวง ต้นกำเนิดของมันอยู่ที่อัตตารับรู้ เช่น วันนี้ทำไมฉันเกิดเป็นหมา อัตตารับรู้เป็นหมา ทำไมวันนี้ฉันเป็นม้า อัตตารับรู้ข้างในความว่างเป็นม้า ทำไมวันนี้ฉันเป็นหนู ข้างในอัตตารับรู้เป็นหนู ไม่มีอัตตารับรู้จะเป็นได้อย่างไร ลองแจ้งดู ไม่มีอัตตารับรู้จะเป็นได้อย่างไร เพราะมีอัตตารับรู้ ฟ้าดินจักรวาล อัตตารับรู้สามารถรับรู้ได้หมด อัตตารับรู้สามารถรู้เรื่องราวทั้งปวง รู้วัตถุสิ่งของทั้งปวง ล้วนอยู่ข้างในอัตตารับรู้ อัตตารับรู้ เอาความเหนื่อยยากลำบากมากมายให้พวกเรา เอาความทุกข์เจ็บปวดมากมายให้พวกเรา เอาความกลุ้มกังวลมากมายให้พวกเรา ผลสุดท้ายว่างเปล่า ดั่งมายา เสมือนภาพวาด เป็นสภาพของการตอบสนองเท่านั้น มีคนไหนบ้างไม่ใช้เรื่องที่อัตตารู้ คิดคิดดู บนฟ้า บนดิน ใต้ดิน สามโลกทศทิศ จักรวาล อวกาศ ทั่วธรรมธาตุ มีสภาวะไหนสามารถห่างจากอัตตารับรู้ได้ เธอลองพูดสิ วันนี้ฉันเกิดเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง เป็นคนรวย เป็นคนจน เป็นลักษณะกรรมตอบสนองทั้งปวง ชะตากรรมทั้งปวง ทั้งหมดเปลี่ยนแปลงออกมาจากอัตตารับรู้ เขาจำอยู่ในอัตตารับรู้ ดังนั้นทุกสิ่งทุกที่ที่เธอทำ เขาจำได้หมด ไม่มีว่าไม่จำ ไม่มีว่าจะลืมไป เขาจำได้ชัดเจนมาก ขั้นตอนชีวิตทั้งหมดของเธอ เรื่องที่ดีของเธอ เรื่องที่เลวร้ายของเธอ เรื่องส่วนตัวของเธอ เรื่องที่ปกปิดของเธอ เธอไม่รู้หรือ เรื่องความโลภโกรธหลงของเธอ เธอไม่รู้หรือ เธอใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงคน ในใจเธอไม่รู้หรือ ยิ่งยุคปัจจุบันนี้ พวกหลอกต้ม ฉ้อโกงมีมากมาย เธอไม่รู้หรือ ข้าพเจ้าเคยพูดแล้ว ฟ้าไม่รู้ ดินไม่รู้ คนไม่รู้ แต่ฉันรู้ ฉันรู้ ฟ้ารู้ ดินรู้ คนรู้ ไม่เป็นไร อัตตารู้นี่สิ น่ากลัว ร้ายแรงกว่า เธอพูดเธอโมโห ทำไมเธอพูดเสียงดัง อัตตารู้พูดเสียงดัง ทำไมเธอแสดงนิสัยไม่ดี อัตตารับรู้ แสดงนิสัยไม่ดี ทำไมเธอชอบพูดสิ่งไม่ดีของคนอื่น อัตตารู้ ใจร้าย พูดสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่น เธอมองพระอาทิตย์ พระจันทร์ ดวงดาวบนท้องฟ้า ฉันรู้ เพราะอัตตารับรู้ จำสิ่งที่ฉันรู้ เธอมองสัตว์ต่างๆ เธอรู้ ทำไมเธอรู้ ฉันเคยเห็น อัตตารับรู้แล้ว มอง ใครมอง อัตตารับรู้มอง ฉันรู้ก็เป็นเขา ขั้นตอนก็เป็นเขา สิ้นสุดก็อยู่ที่เขา ไม่มีเขา เธอจะรู้ได้อย่างไร ทำไมเธอมีชีวิตที่ดี ชีวิตที่แย่ อัตตารู้ มาจากตรงนี้ ทำไมเธอแต่งได้สามีคนนี้ ทำไมเธอแต่งได้ภรรยาคนนี้ พวกเรามีปัญหามากมาย ไม่สามารถปรับความเข้าใจกัน มีเรื่องราวมากมาย ต้องต่อสู้แย่งชิง มีการเข้าใจผิดกัน เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งใหญ่ ชอบใช้การเดา เพราะอะไร เพราะอัตตารู้ ทำไมเธอหึงหวง อัตตารู้ ทำไมเธออิจฉา อัตตารู้ ทำไมเธอคิดนี่คิดนั่น เพราะไม่คิดไม่ได้ สัตว์ก็เหมือนกัน ถ้าสัตว์ไม่มีอัตตารู้ มันเคลื่อนไหวได้ไหม ไม่ได้ สัตว์ที่อยู่ในโลก สัตว์น้ำ สัตว์ที่อยู่ในรู สัตว์ที่บินอยู่บนท้องฟ้า สัตว์ที่เดินวิ่งคลานอยู่บนพื้นดิน มีมากมาย อัตตารู้มาเกิดเป็นสัตว์ อัตตารู้ก็คือ เธอไปทำสิ่งที่เธอรู้ เธอจึงปรากฏรูปลักษณ์ลักษณะนี้ มารับกรรมตอบสนองตามปัจจัยของเธอ ไร้จุดเริ่มต้นมาทุกวินาที ทุกนาที ติดการมิดชิดไร้ร่อง ไม่รั่วไหล ชั่วนิรันดร์ เกิดเกิดไม่หยุด ไม่มีสักหนึ่งสภาวะ สามารถก้าวพ้นจากเรื่องที่อัตตารู้ได้ ทำไมฉันเกลียดเธอ ทำไมฉันเข้าใจเธอผิด ทำไมฉันรักเธอ ทำไมโกรธแค้นเธอ อัตตารู้ ทำไมเธอเกิดในครอบครัวนี้ เกิดในประเทศนี้ ทำไมฉันแต่งได้ภรรยาแบบนี้ ทำไมได้สามีแบบนี้ อัตตารู้เปลี่ยนแปลงออกมา ทั้งหมดอยู่ข้างในความว่างอัตตารับรู้ สิ่งมีชีวิตทุกชีวิต เรื่องราวทุกเรื่อง ไม่สามารถห่างจากสภาวะของอัตตารับรู้ ไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด ล้วนคืออัตตารับรู้ เกิดใจเกิดความคิด เกิดการกระทำ มีพฤติกรรม มันคือภาวะเดิมที พวกเราไม่หาต้นกำเนิด โลกนี้สิ่งมีชีวิตมีอัตตารู้ไม่เหมือนกัน ดังนั้นปัจจัยกรรมสนอง อารมณ์จุดบกพร่องของพวกเราไม่เหมือนกัน ดังนั้นแต่ละคนรู้ แต่ไม่สามารถคืนสู่ความร่าเริงอิสระเสรี ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ไม่มีจิตที่เห็นแก่ตัว ไม่มีอัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด เหล่านั้นล้วนคือเรื่องของอัตตารู้ เธอใช้อัตตารู้ไปใส่ร้ายคน ตอนนี้พวกเราต้องผัน ผันอัตตารู้เป็นมีไม่มี พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกได้เตือนอยู่ตลอด ให้กำลังใจอยู่เรื่อยมา สาดส่องแสงสว่าง เพื่อบอกพวกเราว่า อัตตารู้ต้องมีไม่มี ไม่มีคนรู้ ท่านเป็นผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา บอกพวกเราถึงลักษณะที่แท้จริง โฉมหน้าแท้จริง จากข้างในความว่าง ผันอัตตารู้เป็นมีไม่มีไม่ถดถอย พวกเราไม่สามารถห่างจากอัตตารู้ ห่างจากอัตตารู้ก็ไม่มีความคิด เคลื่อนไหวไม่ได้ พวกเราชอบโทษไปโทษมา ไม่โทษตัวเอง พวกเราตอกตะปูอยู่ข้างใน ตอกอยู่ในอัตตารู้ ข้างในอัตตารู้ล้วนคือตะปู แขวนเรื่องกังวลเต็มไปหมด เรื่องที่อัตตารู้ของเธอมีแต่เรื่องกัดกลุ่มกังวล เรื่องอยากได้ แสวงหาชื่อและรูปลักษณ์ ชื่อและรูปลักษณ์เธอเอาไม่ได้ มันเป็นแค่กฎธรรมชาติ เป็นขั้นตอนให้พวกเราใช้ เพื่อลบล้างความผิดบาป เพื่อบรรลุปณิธานไปปลดเวไนยเท่านั้น ดังนั้นขั้นตอนของทุกสภาวะล้วนสามารถสลายไป ล้วนสามารถมีไม่มีไม่ถดถอย เธอก็ไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว เธออยู่ร่วมกับฟ้าดินแล้ว มีความสุขไร้ขอบเขต ดังนั้นชีวิตคนเราดำรงอยู่ที่ความจำอัตตารู้ ข้างในความจำมีเสียงและรูปลักษณ์ของพวกเรา การเปลี่ยนแปลงทั้งปวงล้วนคือเรื่องที่อัตตารู้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วเรื่องที่เธอรู้ เธอเคยเอาได้ไหม เอาไม่ได้ ไม่มี เธอเอาอัตตารู้ไปทำ แล้วผันเรื่อยๆ ผันไปทำไป ทำตลอด ผันตลอด ผันเล็ก ผันกลาง ผันใหญ่ ผันจนกระทั่งไม่ถดถอย เอาอัตตารู้นั้น ผันจนมีไม่มีไม่ถดถอย พวกเราแจ้งดู แจ้งดู เธอเอามีไม่มีไม่ถดถอย เมื่อนั้นเป็นสภาวะอะไร อัตตารู้มีไม่มีแล้ว มันไม่ติดขัดแล้ว ไม่ว่าเสียงอะไร รูปอะไร อัตตารู้ไม่หวั่นไหว ไม่เกิดใจเกิดความคิด ไม่ทำให้ตัวเองอารมณ์ลุกเป็นไฟ ที่อัตตาลุกเป็นไฟ เพราะอะไร เพราะอัตตารู้เกิดอวิชชา ดังนั้นคนเรามีชีวิตอยู่อย่างทุกข์มาก อยู่อย่างกล้ำกลืนจอมยอม คนเราไม่รู้จักอยู่เหนือความทุกข์ ไม่รู้จักทำชีวิตให้สมบูรณ์ ให้บริบูรณ์ ทั้งๆที่เธอรู้ว่าทุกข์ เธอยังไปทำอีก ทั้งๆที่เธอรู้ว่านี่ผิดบาปนะ แต่ทำไมเธอยังทำอีก พวกเราล้วนไม่คิดถึงเรื่องที่ตามมาภายหลัง ไม่รู้ว่าทำแล้วมีการจำ ทำแล้วจดบันทึกทันที ลบไม่ออก เรื่องที่อัตตารู้ของเธอมีการจำ จำใหญ่จำเล็ก จำลึกจำตื้น จำดีจำชั่ว จำซ้ำจำไม่ซ้ำ จำลุ่มหลง จำไม่ลุ่มหลง จำอวิชชา จำแยบยล มีแต่จำแยบยลจึงทะลุฟ้าทะลวงดิน จึงเป็นความจำที่สำเร็จแจ้งจิตเห็นญาณ เป็นวิถีแยบยลของจิตญาณตน ความจำอื่นๆต้องมีปัจจัยกรรมสนอง ต่อให้เธอจำเรื่องดี ยังคงต้องถูกเผาถูกฝังไม่สิ้นสุด เพราะจำเรื่องดีเรื่องกุศลยังอยู่ในอินหยางธาตุห้า อัตตารู้เรื่องที่อัตตาทำ ยังต้องไปเวียนว่าย เธอไม่เอาไม่ได้ เพราะเธอไม่มีคุณสมบัติพอ คนที่มีคุณสมบัติก็คือต้องบำเพ็ญจนข้างในความว่างอัตตารู้เป็นมีไม่มีไม่ถดถอย เธอก็ไม่ต้องรับกรรมสนองอีกแล้ว ไม่เผาไม่ฝังแล้ว บำเพ็ญจนอัตตารู้มีไม่มีไม่ถดถอย ความทุกข์ก็ตัดขาดแล้ว ก็พ้นจากการเกิดตาย ดังนั้นเช้านี้ ข้าพเจ้ามาผูกบุญสัมพันธ์ร่วมกัน ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเรามาร่วมกันพ้นจากความทุกข์ ได้รับความสุขด้วยกัน ตัวตัดสินอยู่ที่อัตตารู้ ไม่ต้องไปอาศัยสิ่งอื่น แค่ผันอัตตารู้เป็นมีไม่มีไม่ถดถอยก็ได้แล้ว พวกเราไปแจ้งและปฏิบัติจริงดู ข้าพเจ้าสำนึกคุณไร้ขอบเขตกับทุกท่าน รับผิดไร้ขอบเขต แก้ไขความผิดบาปทั้งปวง แก้ไขจนให้กลับคืนสู่ภาวะดั้งเดิม มีไม่มีว่างไม่ว่าง ขอทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัยและโอบอุ้มข้าพเจ้า ขอสำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก รับผิดแล้วรับผิดอีก